สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ เพจคณิตคิดหมูหมูโดยครูพี่ต้นนะครับก็วันนี้จะสอนมาสอนเรื่องจำนวนนับนะครับจำนวนนับเนี่ยก็จริงๆแล้วใช้ตลอดสำหรับเด็กทุกชั้นเลยนะครับ โดยในส่วนเนื้อหาของวันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาประมาณระดับชั้นป สี่ ป ห้า นะป หก ก็มีใช้ด้วยนะครับเพราะว่าป สี่ ขึ้นมาเนี่ยเราจะเริ่มเรียนจำนวนที่มันเกินหลักแสนขึ้นมาแล้วเกินหลักแสนเกินหลักล้านนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่เกินหลักล้านนะเรื่องในเรื่องนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ การอ่าน หลักของตัวเลขว่าอยู่ในหลักใดนะครับมีค่าประจำหลักเท่าไหร่แล้วก็มีค่าของตัวเลขตัวนั้นๆเท่าไหร่นะครับโอเคอ่าแล้วก็เรื่องต่อมาก็จะเป็นการเขียนการกระจายตัวเลขนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการประมาณค่านะแล้วก็ไปที่เรื่องของอสมบัติคุณสมบัติของจำนวนนับนะครับมีอยู่ห้าข้อ นะแล้วก็เรื่องการลำดับ ขั้นการดำเนินการ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นลำดับอื่นๆที่บางครั้งเด็กป หก เอาไปใช้สอบเข้าม หนึ่ง หรืออาจจะใช้สอบแข่งขันได้นะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปลองเริ่มเริ่มเรื่องจำนวนนับกันเลยนะครับ ชีตเริ่มต้นลองดาวน์โหลดก่อนนะครับไปดาวน์โหลดมาก่อนนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกัน บางส่วนบางตอนนะถ้าสามารถทำแบบฝึกหัดเองได้ลองพอสวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดเองดูนะครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์กับตัวน้องๆเองนะโอเค เรามาเริ่มที่คำว่าจำนวนนับครับจำนวนนับคือจำนวนอะไรนะเราเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลเลยนะจำนวนนี้นะจำนวนนับก็คือจำนวนที่ใช้ในการนับนั่นเองนะแปลตรงตัวง่ายๆเลยนะอย่างเช่นนับคนนับสิ่งของนะเราก็จะเริ่มนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะไม่มีที่สิ้นสุดเลยนับไปได้ถึง สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ นิยามคำนิยามง่ายๆนะครับจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองอ่ะโอเคเราจดไปพร้อมกันเลยนะครับ ชีทถ้าโหลดมาแล้วก็จดไปพร้อมกันเลยจำนวนนับคือจำนวน เต็มบวกนะครับต้องเต็มบวกด้วยนะ เลขศูนย์ไม่นับ ติดลบก็ไม่นับนะครับเวลาเรานับของนับอะไรพวกนี้เราจะนับตั้งแต่เลขหนึ่งขึ้นไปนะงั้นเซตของจำนวนของจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับเนี่ยก็คือเริ่มที่เลขหนึ่งนะครับสอง สามไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโอเค นะอันนี้ก็คือนิยามของคำว่าจำนวนนับนั่นเองนะครับให้เด็กนักเรียนเข้าใจก่อนว่าจำนวนนับคืออะไรนะครับ อ่าโอเคเรามาดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งจากจำนวนนี้แล้วนำมาเขียนเป็นคำอ่านได้อย่างไรนะครับโอ้ตัวเลขค่อนข้างยาวเลยนะครับเราจะอ่านยังไงเวลาในการอ่านเราก็ต้องอ่านจากหลักมากไปหาหลักน้อยนะกี่ล้านกี่ล้านก็ไล่ค่อยๆค่อยๆไล่ลงไปนะครับ ทีนี้ ถ้าจากเด็กนักเรียนจะอ่านค่าประจำหลักอ่านอะไรพวกเนี้ยเราก็แนะนำว่าให้อ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนนะครับมันจะได้ง่ายเริ่มจากหลักหน่วยเลขสองเนาะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ่ะหลักแสนเนี่ยจะมาจบที่เลขแปด หลักแสนนะครับจะมาจบที่เลขแปดตรงนี้นะโอเคหลักแสนเนี่ยสำหรับเด็กนักเรียนที่ป สี่ เพิ่งขึ้นมาจากประถมต้นเราจะเริ่มเรียนตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปแล้วนะครับโอเคส่วนป ห้า ป หก ที่ขึ้นป ห้า ป หก น่าจะคุ้นเคยอยู่นะครับ อ่าหกหลักเนี่ยอ่านว่าหลักแสนก็จริงนะครับให้เราทำความเข้าใจแบบนี้ไอ้หกหลักเนี่ยเก็บเอาไว้เก็บไว้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลย ในหกหลักนี้นะครับแล้วให้มันแทนคำว่าล้านครับ จะดูเป็นหกหลักหรือจะดูเป็นทศอ่า ไอ้เจ้าลูกน้ำสอง สองอันก็ได้ลูกน้ำเมื่อครบสองอันเมื่อไหร่แทนคำว่าล้าน นะแทนคำว่าล้านในตัวเลขที่อยู่หน้าลูกน้ำสองอันนั่นแหละหน้าลูกน้ำอันที่สองนั่นแหละนะครับโอเคดังนั้นเราจะเห็นตัวเลขที่อยู่หน้าลูกน้ำอันที่สองเนี่ยคือเหลือเลขแค่นี้ คือเหลือเลขแค่นี้นะครับคือเจ็ดหกเก้าสามนะทีนี้เหลือแค่เจ็ดหกเก้าสามทีนี้เราจะอ่านจำนวนนี้ง่ายแล้วครับเจ็ดหกเก้าสามก็อ่านว่า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสาม แล้วเติมเข้าไปคำหนึ่งคำว่าล้านแค่นั้นเองง่ายๆนะครับโอเคงั้นคำอ่านนี้เราก็จะได้ว่าเริ่มจาก เจ็ด พัน หกร้อย เก้า สิบสาม ล้านโอเคเขียนไปพร้อมกันนะครับ อ่าแล้วก็ ไล่หลักลงมาก็จะเป็น แปดแสน ห้าหมื่น แล้วก็สี่ร้อย สิบสองนะครับโอเคเกินไปหน่อยนึงเนาะโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับก็ อันนี้เป็นหลักในการอ่านจำนวนที่เกินล้านขึ้นไปอย่างง่ายๆนะครับก็คือ อนับหกหลักจากข้างหลังหรือดูลูกน้ำสองตัวจากข้างหลังก็ได้นะครับให้แทนคำว่าล้านแล้วเลขข้างหน้าก็อ่านตามปกติงั้นอันนี้ก็เลยอ่านได้ว่า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสาม ล้านแล้วก็ แปดแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสิบสอง นะครับโอเค เบสิกการอ่านจำนวนง่ายๆนะครับต่อไปเราจะไปดูเรื่องของ หลักของตัวเลขค่าประจำหลักแล้วก็มีค่านะครับตรงนี้ไปดูชีตด้านล่างก่อน ชีตด้านล่างเนี่ยครูต้นให้คำมาเป็นเทคนิคการสังเกตเป็นสีแดงๆอยู่นะครับ โอเคเทคนิคการสังเกตเขาบอกว่าถ้าเจอคำว่าประจำด้านล่างเลยนะ ถ้าเจอคำว่าประจำเมื่อไหร่ให้นำหน้าด้วยเลขหนึ่งเสมอนะครับ ให้นำหน้าด้วยเลขหนึ่งเสมอไม่ว่าเลขตัวนั้นจะเป็นเลขอะไรก็ตามแต่ถ้าเจอคำว่าประจำให้นำหน้าด้วยเลขหนึ่งเสมอ นะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนต่อไปส่วนคำว่ามีค่า มีค่าเนี่ยจะเกิดจากการนำเลขโดดครับ เลขโดดนะ เลขโดดก็คือเลขโดดตัวนั้น เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดแล้วจะเข้าใจมากว่าอ่าเข้าใจมากขึ้นว่า อะไรคือเลขโดดนะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับค่าประจำหลักนั่นเอง โอเค จดไปพร้อมกันนะอ่ะอันนี้เรามาจดตรงสีแดงนี่ก่อนนะครับ อย่าลืมเจอคำว่าประจำนำหน้าด้วยเลขหนึ่ง คำว่ามีค่าให้นำเลขโดดของตัวเลขนั้นๆไปคูณกับค่าประจำหลักโอเคอ่ะทีนี้เราย้อนกลับมาที่แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเลขเจ็ดตัวเนี้ยอยู่ในหลักใดนะครับเลขเจ็ดตัวนี้อยู่ในหลักใดก็ไล่นับไปนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอก ทำความเข้าใจง่ายๆว่าหกหลักให้แทนคำว่าล้าน งั้นหน้า หลักล้านเนี่ยมันก็จะเป็นหลัก หน่วยใหม่นะครับนับหน่วยใหม่หน่วยสิบร้อยแล้วก็พันเลขเจ็ดอยู่หลักที่เรียกว่าพันพันแล้วพันอะไรล่ะพันล้านเองนะครับดังนั้นเลขเจ็ดตัวนี้อยู่ในหลักพันล้านครับ เติมคำว่าพันล้านเนาะ โอเคทุกคนคงเข้าใจหกหลักให้แทนคำว่าล้านไว้ก่อนแล้วหน้าหกหลักก็นับไปหน่วยสิบร้อยพันใหม่อีกรอบหนึ่งเลขเจ็ดตกคำว่าพันตกอยู่ในหลักพันก็เลยเป็นพันแล้วก็ล้านนั่นเองนะครับต่อไปคำว่าค่าประจำหลัก ทีนี้ค่าประจำหลักอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าต้องนำหน้าด้วยเลขหนึ่งนะครับงั้นเราก็อันนี้อยู่หลักพันล้านเราก็เขียน หนึ่งพัน ก่อน หนึ่งพัน ก่อน หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วล้านก็ศูนย์ตามไปอีกหกตัวโอ้โหนะครับง่ายๆแต่ถ้าเขียนแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมเขียนให้ดู หนึ่งพัน ล้านเราก็จะเขียนได้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย หนึ่งพัน ก่อนเนาะแล้วล้านก็คือมีลูกน้ำแล้วก็ศูนย์ตามหลังอีกหกตัว อ่านี่คือ หนึ่งพัน ล้านเขียนได้แบบนี้ครับ เขียนได้แบบนี้นะแต่มันยาวไหม มันยาวมากเลยทำไงดีวิธีการนะอันนี้ จะใหม่สำหรับทั้งเด็กป สี่ ป ห้า ป หก ทุกระดับชั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอาจจะยังไม่เคยเรียนเลขที่ยกกำลังนะครับอ่ะแล้วอันนี้เขียนยังไงล่ะวิธีการนะครับมันเป็น หนึ่งพัน ล้านค่าประจำหลักนะให้เขียนเลขสิบรอไว้ก่อนเลยครับ เขียนเลขสิบเลยนะไม่ว่ามันจะอยู่หลักใดเขียนเลขสิบรอไว้ก่อน นะแล้วให้นับตัวเลขหลังตัวนั้นแหละอย่างเช่นอันนี้มันเลขเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดเนี่ย ตัวเลขหลังเลขเจ็ดเนี่ยมีกี่ตัวนะมีกี่ตัวหรือตรงนี้นับเลขศูนย์ก็ได้เนี่ยเลขศูนย์มีกี่ตัวอันนี้ก็สามตัวอันนี้อีกสามตัวอันนี้อีกสามตัวหลังเลขหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยสาม สาม สามรวมกันเป็น เก้าตัวงั้นอันนี้จาก หนึ่งพัน ล้านจะสามารถเขียนได้เป็นสิบยกกำลัง เก้าครับ โอเคนะอ่ะช้าๆเดี๋ยวลองสมมุติตัวเลขน้อยๆดูลองเอาแค่ร้อยเดียวพอ อ่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะเท่ากับสิบ อ่าแล้วก็นับเลขศูนย์ที่ตามหลังเลขหนึ่งเลขศูนย์ตามหลังเลขหนึ่งมันมีอยู่สองตัวงั้นก็เป็นสิบยกกำลัง สองเลขยกกำลังนี่หมายถึงอะไรเลขยกกำลังหมายถึงการคูณกันด้วยจำนวนตัวเท่านั้นอย่างเช่นสิบยกกำลังสองเนี่ยก็คือสิบที่คูณกันอยู่สองตัว นะครับสิบคูณสิบก็ได้ร้อยโอเคไหมนะงั้นสิบกำลังเก้าคือสิบที่คูณกันเก้าตัวสิบคูณกันเก้าตัวก็จะได้ หนึ่งพัน ล้าน นะครับโอเคงั้นข้อที่หนึ่งค่าประจำหลักของมัน ถ้าเขียน หนึ่งพัน ล้านแบบแรกโอ้ยาวเขียนได้ครับเข้าใจง่ายแต่ยาวงั้นครูต้นก็แนะนำว่าเขียนเป็นเลขยกกำลังแบบนี้ก็คือสั้นๆคือ สิบกำลังเก้าอ่า สั้นกว่าเยอะเลยนะครับเขียนง่ายกว่าเยอะ ก็จะมีค่าเท่ากันแต่มันเป็นอยู่ในรูปของฐานสิบแล้วก็ยกกำลังเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปคำว่ามีค่าครับมีค่าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามีค่าเกิดจากเอาเลขโดด คูณค่าประจำหลักนะงั้นเลขโดดในข้อนี้มันคือเลขเจ็ดนะครับคูณค่าประจำหลักคือสิบกำลังเก้างั้นในที่นี้มีค่าก็จะตอบว่ามีค่า เจ็ด คูณสิบกำลังเก้าโอเค ถ้าบางคนอาจจะเขียน เจ็ดพัน ล้านก็คือเจ็ดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ยนะมันก็ยาวเขียนได้ไหมเขียนได้แต่มันยาวนะครับโอเคถึงตรงนี้ให้นักเรียนลองพอสเอาไว้นะครับแล้วลองทำแบบฝึกหัดเองในข้อที่สอง สาม สี่และห้านะครับหลังจากที่ทำเสร็จเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเฉลยเป็นอย่างไรโอเคนักเรียนลองพอสไว้ก่อนครับลองทำเองนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้นักเรียนน่าจะลองทำเองข้อสอง สาม สี่ ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะให้ลองทำเองก่อนนะลองพอสไว้ก่อนนะเพราะว่าจะได้ประโยชน์กับตัวน้องๆเองนะครับอ่ะต่อไปไปดูที่เลขเก้าเลขเก้าตัวนี้อยู่ในหลักอะไรครับง่ายๆครับมันอยู่หน้าหกหลักเนาะหกหลักแทนคำว่าล้านแล้วก็อันนี้มันก็หน่วยสิบเลขเก้าก็คือสิบล้านโอเคเติมเข้าไปเลยครับสิบล้าน อ่านักเรียนน่าจะเติมและเติมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตรวจเช็คถูกไปเลยนะครับค่าประจำหลักอ่าก็เป็นสิบ อ่าครูพี่ต้นจะเขียนเลขสิบไว้นะครับแล้วก็หลังเลขเก้ามีเลขกี่ตัวล่ะ มีหกกับเจ็ด เจ็ดหลักก็เป็นสิบยกกำลังเจ็ดนะครับมีค่าก็เอาเลขเก้ามาครับเก้าคูณสิบกำลังเจ็ดโอเคเติมง่ายๆแค่นี้ต่อไปเลขแปดครับเลขแปดนี้อยู่ในหลักอะไรครับเลขแปดนี้อยู่ในกล่องนี้เนาะก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอยู่หลักแสนนะครับ มีค่าประจำหลักก็คือหนึ่งแสน หนึ่งแสนคือสิบยกกำลังห้าตรงนี้ใครจะเขียนเลขแสนเลยหรือว่าจะเขียนสิบกำลังห้าก็ได้ทั้งคู่นะครับ มีค่าก็แปดคูณสิบกำลังห้านะหรือเขียนแปดแสนเลยก็แล้วแต่สะดวกนะครับศูนย์อยู่ในหลักพันนะครับ มีค่าประจำหลักอ่ะสมมติเขียน หนึ่งพัน เลยก็ หนึ่งพัน ไปเลยนะครับ นะมีค่าอันนี้พิเศษหน่อยสำหรับเลขศูนย์จะมีค่าศูนย์เสมอ ตรงนี้เลขศูนย์ต้องระวังเด็กนักเรียนหลายคนไปทำข้อสอบแล้วตอบผิด ถามมีค่าประจำหลักตอบศูนย์เลยผิดเลยก็ศูนย์ทั้งคะแนนเลยนะครับโอเคตรงศูนย์เนี่ยต้องมีค่าศูนย์นะครับแต่ค่าประจำหลักเราจะไม่สนใจครับอย่างที่บอกครับมีคำว่าประจำนำหน้าเลขหนึ่งเสมอนะต่อไปเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งก็จะอยู่ในหลัก สิบโอเคแล้วก็มีค่าประจำหลักคือสิบ ค่าตัวเลขก็สิบโอเคจบนะครับเลขหนึ่งจะพิเศษหน่อยตรงค่าประจำหลักกับค่าของตัวเลขจะเท่ากัน นะเพราะว่ามันเป็นเลขหนึ่งไง โอเคนะครับแบบฝึกหัดแรกเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แบบฝึกหัดที่สองกันนะครับ